สำหรับศรัทธาที่ร่วมทำบุญปล่อยปลาก็ สลัดทีเดียวเลยครับโยมจุ่มทีเดียวแล้วสลัดเลยแล้วเราขึ้นไปนั่ง บนศาลาเป็นแถวหน้ากระดานไว้ เดี๋ยวครูบาก็จะได้ให้โอวาทอีกทีหนึ่ง พอเพื่อเป็นคติเตือนใจเพื่อให้ศรัทธานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อท่านจะได้ไม่ต้อง มาไกลบางคนก็มาไกลบางทีก็ไม่เจอครูบาบางทีท่านก็จะอาจจะ เสียเวลาแต่ที่ครูบาแนะนำก็คือเรามีวัดแถวใกล้บ้านเราก็สามารถทำบุญที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาไกล ขนาดนี้เพราะว่า ที่ไหนก็พระเหมือนกันครูบาว่าแต่ว่าครูบานี้คือพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งครูบาก็ได้สอนลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านเหมือนกัน แต่ว่าครูบานี่จะบอกศรัทธาว่า แนะนำคติเตือนใจศรัทธาว่า จงได้เดินทางในศีลในธรรมอย่าออกนอกลู่นอกทางถ้าเราออกนอกลู่ไม่อยู่ในศีลในธรรม เราก็จะเจอข้อวิบากต่างๆก็เป็นวิบากที่เราก่อสร้าง ทำเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราวันนี้เรามาทำบุญที่วัดสันป่ายางหลวง ครูบาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระที่แก้กรรมให้ใครได้ครูบาก็ได้นำศรัทธาญาติโยมของพระพระธาตุเพื่อนำบุญกุศลเหล่านี้มาหนุนส่งให้ตัวศรัทธาเอง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปศรัทธาก็ต้องหมั่นสร้างทำบุญให้ทานรักษาศีล เพราะฉะนั้นศรัทธาต้องทำเอง ต้อง ต้องไม่ประพฤติผิดละเมิดศีล ห้าก็ดีหรือว่าผิด วินัยสังคมหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นโทษแก่เราก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นจะเกิดเป็นผลดี เพราะฉะนั้นศรัทธาที่ร่วมปล่อยปลาเสร็จเราขึ้นไปนั่งบนศาลาเดี๋ยวเราฟังเทศน์ครูบาต่อเพื่อเป็นคติเตือนใจสักเล็กน้อยเพื่อให้ศรัทธานำไปใช้ เน้นย้ำว่า เราต้องฟังแล้วนำไปปฏิบัติเท่านั้นถึงจะเกิดปัญญาถ้าใครฟังแล้วไม่นำไปปฏิบัติฟังแล้วเรายังทำเหมือนเดิมใช้ชีวิตประมาทเหมือนเดิมเราก็จะเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาอยากจะเป็นคนใหม่ ศรัทธาก็ต้องนำแล้วฟังแล้วนำไปปฏิบัติเท่านั้นก็ขออนุโมทนากับศรัทธานักดินนักศีลนักบุญทุกท่าน ไว้ณที่นี้
ครับ <coughs> มีคนญาติโยม คงปล่อยปลากันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอายังมีอยู่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้เอาไปปล่อย ยกออกมาข้างนอกหน่อยกับต้นพระป่า อ๋อ ก็ขออนุโมทนา ในเจตนาของศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านในวันนี้ ที่ได้ มาร่วมถวายผ้าห่มพระธาตุภัตตาหาร ได้ถวาย สังฆทานพร้อมกับด้วย มาทำบุญปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน นอกจากนั้นก็ จะได้ ทำพิธีร่วมกัน ทอดผ้าป่า ให้โรงพยาบาลลำพูนสร้างโรงพยาบาล ที่รักษาคนเจ็บคนป่วย ให้ได้หาย จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ญาติโยมชีวิตคนเรานี้ เราก็จะต้องเดินชีวิตของเรา ไปจนกว่ามันสิ้นลมเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราก็จบชีวิตกันเมื่อนั้น แต่ในขณะที่เราเดินทางเนี่ย เราก็เลือกทางเดินของเราได้ อันว่าทางเดินนี่ ถ้ามันเป็นป่ารกชัดเป็นก้อนหินดินทรายมันก็เดินไม่สะดวก ถ้าเราเดินบน ถนนลูกรังก็พอยังค่อยชั่วขึ้นมา ถ้าที่ถนนเป็นฝุ่นก็ลำบากหน่อย แต่ถ้าถนนที่มันลาดยางลาดคอนกรีตดีแล้ว เราก็เดินได้สะดวกสบาย เรามาเดินทางเนี่ยญาติโยม ก็เหมือนตอนนี้แหละเรามาเดิน ทางบนทางลาดยาง ทางคอนกรีต เราไม่ได้เดินทางแบบ คนไปคลุกฝุ่นไปที่ลำบากทุรกันดาร เราไม่ได้เดินแบบนั้นแล้ว ญาติโยมวันนี้ถือว่าโชคดีมีบุญตอนที่ผ่านมาแล้วโชคดีมีบุญ เราได้เดินทางใหม่ คือเดินทางของชีวิตใหม่เริ่มวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ เราเดินด้วยศีลโดยธรรม เราเดินด้วยทางศีลทางธรรมเนี่ย เป็นเดินเป็นทางเดินที่ดีที่สุดในบรรดาทางเดินที่มีอยู่ในโลกนี้ ทางเดินที่ผ่านมานั่น นับว่าขรุขระพอสมควรบางคนก็ขึ้นดอยลอยห้วย บางคนก็ลงที่เหว บางคนก็ตกต่ำบางคนก็ขึ้นที่สูง บางคนก็ลงไปในที่รกชัฏ มีสารพัดทางเดินที่เราเดินผ่านมานั้น มีทั้งหลุมทั้งขวากทั้งหนามทางเรียบทางตรงทางฝุ่นทางขรุขระ ชีวิตเราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมากันหมดทุกคนแล้ว นี่คือหนทางชีวิตที่เราเดินมาที่เราผ่านมา มาถึงเวลานี้เราได้ยินได้ฟังได้เห็น เราเดินเรียนเวียนรอบพระธาตุ ญาติโยมออกจากบ้านมาเดินทางมาสร้างบุญสร้างกุศล มาจากที่ไกลๆสระบุรีก็มี จังหวัดนครราชสีมาก็มีเมื่อกี้เนาะ จังหวัดกรุงเทพพระมหานครก็มีหลายๆที่หลายๆทาง โยมพากันมาทำบุญ มาสร้างบุญกุศล ทางที่เราเดินมานี่ เราตรงมาที่วัดสันป่ายางหลวงมีจุดมุ่งหมาย ที่จะมาสร้างมหากุศลทาน ทั้งถวายภัตตาหาร ทั้งถวาย ผ้าผ่อนท่อนสบายกีฬานเภสัชปัจจัยพระพุทธรูป ญาติโยมนี่คือทางเดินที่เราเลือกมาใหม่แล้ว ขอให้โยมทำไปบ่อยๆเช้ามาให้โยมไหว้พระสวดมนต์โดยเฉพาะสวดอิติโสปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย จะมีผลอานิสงส์มากทีเดียว เพราะว่าเป็นกำลังที่เมื่อเวลาเราสวดแล้วหนึ่ง จะทำให้พลังจิตเกิดสอง เหมือนเราทำสมาธิไปในตัว เราสวดมนต์เนี่ยจิตเราเป็นสมาธิ เราเจริญภาวนาไปด้วย สวดใจเราก็อยู่ที่คำสวดอิติปิโสภะคะวาเนี่ยสวากขาโตสุปฏิปันโนเราลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐพระธรรมเจ้าอันประเสริฐ พระสังฆเจ้าอันประเสริฐเนี่ย ถ้าเราทำของเราอย่างนี้เรื่อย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  บุญกุศลก็จะตามเราไปเรื่อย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  และทำให้จิตเป็นสมาธิและอีกอย่างหนึ่งปริตะเนี่ย แปลว่าโดยรอบป้องกัน ในโบราณเนี่ย เขาจะทำตารางของอิติปิโสเก้าห้อง เขาเรียกว่าอิติปิโสเก้าห้อง อิรชาคตาสติอย่างนี้เป็นต้น คือเขาก็เอาคาถาแต่ละตัวมาทำเป็นเป็นห้องเป็นห้องอิ ติปิโส ภะคะวาอย่างเงี้ย แล้วก็สมอรหังสัมมาเนี่ย แล้วก็ วิชาจรณะสัมปันโนแล้วก็สุขโตโลกวิทูเนี่ยอิติปิโสเก้าห้อง เวลาใครสวดเนี่ย มันจะเป็น เหมือนกับเครื่องป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่างบางบทสวดแล้วฝนตกทางสังวัตยาย อย่าง บทสวดฝนบทอิติปิโสในช่องที่สาม อิติปิโสฝนแสนหา ก็จะสวดไปแล้วก็บังเกิดจิตตานุภาพเกิดพลังมันเป็นพลังบุญพลังกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราได้ทำการสวดมนต์เนี่ยหนึ่ง จิตเป็นสมาธิสอง ทำให้เราเนี่ย ทำสมาธิเกิดขึ้นต่อเนื่องได้ สาม พุทธานุภาพธรรมานุภาพจะช่วยปกป้องพยันอันตราย ในบทอิติปิโสทั้งเก้าห้องเนี่ย จะปกป้องพยันอันตรายคุ้มภัย ภัยพยันอันตรายจะบังเกิดมีแก่เราเนี่ยมันจะปรารถนาการหายไปโดยอัศจรรย์ ญาติโยมคงลองลองคิดดูเถอะ โบราณนี่เขามีอะไรดีๆฝากไว้เพราะจิตนั่นแหละเป็นมหากุศล ถ้าเราสวดสังวัตยายไปเรื่อยๆเนี่ย แผ่เมตตาไปหลังจบที่เราสวด ยิ่งเป็นมหากุศลเช้าเย็นขอโยนสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อะไรอะไรสู้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าไม่ไม่ได้ ไม่ว่า คนทุกภพไม่ว่าทั้งภพมนุษย์ ภพต่ำกว่ามนุษย์อย่างพวก อสุรกายนรกเปรตอสัตว์เดรัจฉานก็พ่ายต่อพระพุทธเจ้าเหมือนเราสวดพระหงส์ที่ ถวายพรพระที่พระเจดีย์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าชนะทั้งช้างนาราคีรีทั้งนางจินทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งยักษ์ทั้ง งูทั้งนาคเนี่ย ทุกอย่างโจรภัย พุทธเจ้าชนะหมดเพราะว่านี่คือพระพุทธานุภาพ ถ้าเราสวดสังวัตยายก็เหมือนนำมงคลมาใส่ชีวิตเรา ขอให้โยมฝึกบางคนเนี่ย สวดอิติปิโสสักบทก็ไม่ได้อรหังก็ไม่เคยไหว้ แต่จะยกมือไหว้แล้วไม่ได้คิดอะไรเลย วันวันหนึ่งชีวิตที่ผ่านไปน่าเสียดายมากปล่อยชีวิตอยู่กับโลกอยู่กับ สังขารที่มีแต่ความแก่ชราเสื่อมลงเสื่อมลงที่สุดเราก็ไม่ได้อะไรเลย ที่ทำเนี่ยเราทำที่พึ่ง เราระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยเราทำที่พึ่ง คือหมายถึงว่าให้เรามีจิตน้อมระลึกอย่างสมมติเราใกล้ตายเนี่ย ถ้าคนที่ไม่เคยสวดไม่เคยปฏิบัตินะ จิตมันจะฟุ้งมันจะห่วงโน่นห่วงนี่ไปหาลูกหาทรัพย์หาคนโน่นคนนี่อย่างนั้นอย่างนี้เจ็บปวดมั่งติดอยู่กับสังขารแต่ถ้าเราทำภาวนาได้เนี่ยโยม ใจเราจะนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ซึ่งจิตเรานั่นแหละเป็นผู้สะอาดพุทโธแปลว่าสะอาดธัมโมแปลว่าสว่างสังโฆแปลว่าสงบ ถ้าเราทำได้เงี้ยนะ ใจเราจะดีใจเราจะงาม ใจเราจะเป็นสุขไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใคร นี่คืออำนาจของพุทธานุภาพแล้วก็ให้กรวดน้ำอย่างที่โยมจะเตรียมจะกรวดเนี่ย ขอให้โยมกรวดฝากน้ำแม่พระธรณีอย่างตอนที่ แม่พระธรณีเนี่ยมาเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าตอนที่พญาวัสสสติมาร มาพญามารเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งต่อไปในการข้างหน้าโน้น เขา มาบอกพระพุทธเจ้ามาว่าพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้ามามาแย่งชิงบัลลังก์อันนี้ของของพญามารพญามารบอกว่า พระองค์พุทธองค์มาแย่งชิงบัลลังก์มารบัลลังก์แท่นแท่นที่นั่งอ่ะแท่นตรัสรู้ ฝ่ายพระพุทธเจ้าท่านก็ว่าเราไม่ได้มาแย่งมันเป็นบารมีของเราตถาคตเราสร้างเอง ฝ่ายพญามารก็บอกว่าท่านมีพยานที่ไหน มีพยานใครมาเป็นพยานให้ท่าน ฝ่ายแม่พระธรณีก็เลยออกมาจากแผ่นดิน แม่พระธรณีก็คือพระนางสุนทรีพระนางสุนทราเทวีนี่แหละ ท่านก็ออกมาข้าพเจ้านี่แหละแม่เรียกว่าแม่พระธรณี ชื่อพระสุนทรี เป็นพยานให้เพราะอะไร เพราะพระโพธิสัตว์เจ้าได้กรวดน้ำฝากน้ำลงไปบนแผ่นดินเนี่ย มาตั้งกี่ตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปมากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรฉันไม่เชื่อฝ่ายพญามารก็ว่าฉันไม่เชื่อเอางั้นไม่เชื่อฉันจะลูดลูดน้ำออกจากมวยผมฉันนะ แม่ธรณีก็ทำท่าอย่างเงี้ยจับมวยผมเงี้ยแล้วก็ลูดน้ำออกพูด กลายเป็นน้ำมามหาสมุทร ไหล บ่าท่วมพวกพญามารลูกน้องพญามารตกไปอยู่ขอบปากจักรวาลโนนโยม นี่ในในแต่คาถาปฐมสมโพธิก็มี เรื่องตอนพุทธเจ้าตรัสรู้ก็มี นี่แหละพญามารถึงยอมพ่าย น้ำหยาดหมายทานเนี่ยเราสั่งสมทีละ ขวดทีละ ทีละขันที่เรากรวดน้ำฝากแม่ธรณีเนี่ยอย่างโยมไพศาลเนี่ยถึงจะนำ ญาติโยมแผ่เมตตาสวดแผ่เมตตาไปเรื่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วก็กรวดน้ำฝากแม่พระธรณีที่จะมานำที่พระเจดีย์ว่าขอบุญที่เราได้ทำการถวายผ้าห่มพระธาตุเนี่ย ขอแม่พระธรณีนำส่งให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเทพยดาอารักษ์เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับรู้ การขมากรรมเนี่ย มันเป็นสามีจิกรรมที่มีมาตั้งแต่ ครั้งพุทธกาลแล้ว อย่างเราสวดมนต์น่ะกายเยนะวาจายะมนเจตสาบาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังบริตุงพุทเทเนี่ย ธัมเมสังเขเนี่ยด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกายเยนะวาจายะมนเจตสา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังที่ข้าพเจ้าได้ได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้า กระทำอะไรก็คือกายวาจาใจที่เรา ไม่ประพฤติไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง เราได้กระทำลงไป นะขอพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเทเนี่ย ข้าพเจ้าขอซึ่งได้กระทำโทษต่อพระพุทธเจ้าโดยประการฉันใดพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นนี่แหละ พอเราทำไปทำไปเนี่ย อ่าใจเราเนี่ยมันจะบริสุทธิ์เนี่ยโยม บางทีเราอยู่เป็นชั้นอย่างญาติโยมเป็นฆราวาสผมไม่ได้ไปทำอะไรกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อโอ้ศีลไง เราผิดต่อตนเองเราไปฆ่าเราไปลักเราไปประพฤติผิดในกามเนี่ยอย่างวันนั้นที่มาเนี่ยลุงสมหมายที่จังหวัดสุโขทัยเขาเล่าเลย ตอนผมเป็นหนุ่มเนี่ย เขาได้ทำกรรมอันหนึ่งซึ่งมันเป็นวิบากติดตามเขามาหัวนี่ร้อนโยม เนี่ยหน้า หน้าร้อนที่จะถึงเนี่ยมีนาเมษาเนี่ย เขาทนไม่ไหวเลยหัวนี่จะร้อนร้อนมาก จนเขามาที่วัดเนี่ยเขามาทำทำบุญ ถวายสังฆทานอย่างโยมเนี่ย เขาบอกเลยว่านั่นจะมาให้พูดฟังให้โยมฟังต่อหน้าเลย ว่ากรรมที่เขาได้ กระทำเนี่ย เขาระลึกได้เขาระลึกได้ว่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นชาวนาเนี่ย เขาไป จับปลาไหลมา ปลาไหลมาก็ต้มน้ำเดือดเดือดปลาไหลต้มนะโยนปลาไหลใส่เข้าไป นั่นแหละเขาระลึกได้ว่ากรรมตัวนั้นที่ทำให้เขาหัวร้อนเพราะเอาหัวปลาจุ่มไปก่อนเนี่ย นั่นแหละตอนนี้เขากำลังรอดูว่าถ้ามีนาเมษาเข้ามานี่สามครั้งแล้ว ถ้าเขาหายนี่นะแสดงว่ากรรมนั้นเขาได้ชดใช้ไปแล้ว เนี่ยมันต้องชดใช้ก่อนโยม ระยะเวลาตั้งแต่ตอนหนุ่มมาจนถึงตอนแก่เนี่ย เขาได้ชดใช้กรรมเขาละและทีนี้มาพบที่ตมาบอกทางเนี่ยเหมือนเหมือนลุงสมหมายเนี่ย มาถึงที่วัดก็มาทำบุญสามครั้งแล้วเขาขออุทิศส่วนบุญกุศลให้ปลาที่เขาได้ฆ่าไปเนี่ย เขาก็พ้นวิบาก แล้วตอนนี้อาตมาว่าหายเพราะเขาชดใช้กรรมมาแล้ว ต้องชดใช้ก่อน และตอนนี้มาพบทางแล้วก็มาถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญเหมือนโยมทำเดี๋ยวนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานวันนั้นมีนายตำรวจท่านหนึ่ง มาเนี่ยหลวงพ่อผมสารภาพเลยหลวงพ่อพูดเรื่องเนี้ยเรื่องกรรมเนี่ย ผมพูดได้เลย ตอนเป็นตำรวจ ชื่ออะไรลืมชื่อแล้วโยมยังเก็บชื่อไว้นั้น เขาเล่าให้ฟังหลวงพ่อผมสำนึกกรรมผมได้ผมได้เป็นโรค ติดจมูก เป็นหวัดอยู่ตลอดไม่รู้หาย เป็นหวัดอยู่ตลอดไม่รู้หาย คุณโยมไปทำกรรมอะไรมา ผมเนี่ยไปจับไอ้พวกดมกาวครับ แล้วบังคับมันน่ะเอากาวเนี่ยให้มันดม เนี่ยไอ้กรรมที่ผมไปบังคับให้มันดมกาวอีกหมายความว่าเอาเอากาวเนี่ยไป ยัดใส่จมูกมันน่ะ เนี่ยทำกรรมเข้าไปเหมือนไปทรมานเขาเหมือนกัน กรรมนั้นมันติดอยู่ที่ ที่เอ่อ ที่ คนที่ ที่ตัวเองทำน่ะผลกรรมเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาให้นายตำรวจท่านนี้ต้องมาเป็นโรคโรคหวัดน่ะคลัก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  เห็นไหม แทนที่ถ้าเราอยู่ดีๆนะสมมตินายตำรวจคนนี้เนาะ จับเข้ามาแล้วอ๋อ บอกให้สั่งสอนว่าให้เลิกสอนแบบอนุศาสนาจารย์สอนว่าเออ กรรมอันนี้ไม่ดีให้เลิกละเสีย ให้เลิกละเสียถ้าเขาทำนะ เขาก็จะไม่มีโทษอะไรเลย อันนี้ไปจับมันมาแล้วเอากาวที่มันดมนั่นนะยัดเข้าไปในรูจมูกมันเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะ ผลที่สุดตัวเองก็ต้องมารับวิบากกรรมนี้อีกเห็นไหมมาสารภาพวันนั้นยังจดชื่อไว้ที่ที่โยมอยู่ เนี่ยคือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องหนึ่งเช้ามาไหว้พระสวดมนต์สองให้ใส่บาตร ใส่บาตรแก้กุศลกรรมที่เราได้ทำมาเนี่ยอุทิศหยาดน้ำลงไปแม่ธรณีสำบุญเสร็จแล้ว ขอฝากบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลาย เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรมอันใดไว้โดยกายโดยวาจาโดยใจก็ดีขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วขอให้ท่านอโหสิกรรม แล้วก็พูดอย่างเงี้ย ใส่บาตรอุทิศนี่ โยมไม่ต้องมาถึงวัดสันป่ายางหลวงโยมอยู่บ้านไหนใกล้ไหนวัดไหนโยมไปใกล้วัดนั่นแหละใส่บาตรทำบุญไปเลย โยมไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ไกลเกินนะถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาแวะกันแล้วกัน ทำบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่คือจะเป็นมหาอานิสงส์ประจำวัน ให้พวกเราได้พบกับความสุขความเจริญ อาตมาก็ขอให้ทำหนึ่ง ไหว้พระสวดมนต์สองใส่บาตรสามให้นั่งภาวนา ขอให้โยมฝึกจิตบุญชนิดเนี่ยศีลภาวนาเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยลมต้องลงทุนหน่อย ลงทุนทำภาวนาให้ได้ใจสงบถ้าโยมทำภาวนาใจสงบนะ บาปกรรมที่มันเคยสร้างมามันจะลดลงมากเลยลดลงเยอะเลย เพราะเราเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้เราได้ใจเราได้คลายจากอโหสิกรรม เราได้ขอโทษขมากรรม โดยกายโดยวาจาโดยใจที่เราล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเอา สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราได้ทำกรรมใหม่ คือสร้างกุศลกรรม ไหว้พระสวดมนต์เหมือนพาเวียนเทียนเหมือนว่าพุทธเหมือนพาประทักษิณเมื่อกี้ โยมมาสร้างกรรมใหม่เป็นสร้างกรรมดีขึ้นมาทดแทนพอเราสร้างกรรมดีขึ้นมาทดแทนบาปที่มันมันมีอยู่เนี่ยมันก็ค่อยละลายไปเราชดใช้ไปบางส่วนแล้วเหมือนคนติดคุกอ่ะ เหมือนคนติดคุกสิบปีอย่างเงี้ยมันก็ติดตกคุกไปสามปีสองปีลดไปเรื่อยๆนั่นแหละจนกว่าโทษจะหมดเหมือนกันถ้าโทษเราเบาบางถ้าเราทำบุญกุศลอย่างเงี้ยบุญมันก็จะทอนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก ไอ้บาปที่มันมีมากขึ้นมันก็จะทอนบาปลงทอนบาปลงบาปมันก็หายเมื่อใจเราดีแล้วดีทุกอย่างพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขา จิตของท่านผู้ใดไม่เศร้าหมองแล้วสุคติย่อมเป็นที่หวัง แต่ จิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาถ้าจิตของท่านผู้ใดเศร้าหมองแล้ว นั่นแหละทุกขติย่อมเป็นที่หวัง พยายามประกอบกุศลกรรมทำกุศลกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างกุศลไปเรื่อยๆนี่แหละจะเป็นมหากุศลให้คนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป วันนี้ก็ขอให้ธรรมะเป็นข้อคิดแก่ญาติโยมไป ให้เอาไปใช้เอาไปคิดและเอาอย่างน้อยที่สุดสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใหม่ พูดดีๆทำดีๆคิดดีๆเริ่มต้นใหม่และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตามที่เราได้ทำไว้ วันนี้ก็ได้นำท่านทั้งหลาย ถวายสังฆทานสืบต่อไป